สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเป็นเช้าวันที่ สามสิบนะครับ พฤศจิกาหกห้านะครับไปปีหกห้านะครับ น้าแดนก็จะมาตัดอ้อยเพราะตอนเช้านี้บรรยากาศยังไม่ร้อนนะครับก็จะมาตัดอ้อย เพื่อที่จะไปคั้นน้ำ ตอนบ่ายวันนี้นะครับตลาดบ่าย ก็จะไปขายตลาดนัดบ่าย ก็เลย ต้องมาตัดอ้อยแต่เช้านะครับอากาศจะไม่ร้อนแล้วก็จะไปปอก พอเสร็จแล้ว เที่ยงก็จะออกไปคั้นขายนะครับ อันนี้นะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ ตรงนี้นะครับจะมีอ้อยอยู่สองไร่ ก็จะมีพันธุ์ สีสำโรงหนึ่ง ไร่หนึ่ง แล้วก็จะมีพันธุ์ของสุพรรณบุรีห้าสิบ อยู่อีกไร่หนึ่งก็รวมเป็นสองไร่ อายุสิบเดือนนะครับอ้อย ที่นาแดนกำลังตัดนี่อายุสิบเดือน ความหวานก็ยังไม่จัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็พอขายได้แล้วนะครับ เพราะอ้อยสุพรรณบุรีหน้าฝน ความหวานเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าฝนหมดเมื่อไหร่ ก็ความหวานก็จะหวานจัดนะครับ เราก็เลยต้องปลูกสีสำโรงไว้ถ่วง นะครับไว้ถ่วงเพื่อจะไม่ให้อ้อยเราหวานเกินไป ให้ได้รสชาติที่พอเหมาะ เดี๋ยวน้าแดนตัดอ้อย สุพรรณบุรีนี่เสร็จก็จะไปตัดสีสำโรงต่อ นะครับอย่างละ เท่าๆกัน เพื่อที่จะไปคั้นขายที่จะให้ได้ น้ำอ้อยที่มีรสชาตินะครับหวานกลมกล่อม นะครับ ตัดอ้อยต้องตัดให้ถึงดินนะครับ ให้มีดินให้ถึงจมดินไปเลยนะครับเพื่อที่จะรักษาตออ้อย ให้ได้หลายๆปีนะครับ เราก็ต้องตัดให้ถึงดิน ลำเขาจะยาวมากนะครับ สุพรรณบุรีนี่ ยาวทุกลำนะครับ นี่นะครับสุพรรณบุรียาวทุกลำ แต่ สุพรรณบุรีนี่ก็มีข้อเสียนะครับคือเขาจะล้มง่ายมากนะครับดูนะครับสังเกตดูว่า จะล้มไปครึ่งแปลงนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี ล้มไปครึ่งแปลง นี่นะครับเป็นอ้อยของสุพรรณบุรี ข้อเสียของสุพรรณบุรีก็มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือเขาชอบล้มมากนะครับถ้าปลูกธรรมชาติแบบนี้ ไม่ได้มาตอกหลักหรือมัดกอนะครับ เขาก็จะ ลำเขาจะยาวมาก แล้วหนองเขาแตกเขาจะทางออกเลยครับ พอยาวเต็มที่เขาก็จะล้มแบบที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะล้ม ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทีนี้ ผมจะพาไปดูสีสำโรงนะครับว่าเป็นยังไง มาถึงแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอ้อย สีสำโรงนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับสุพรรณบุรีนะครับ อ้อยลำไม่เท่ากันนะครับเราก็จะเลือกลำที่ยาวกว่าก่อนนะครับ อ้อยสีสำโรงนี่นะครับ ลำของเขาจะสั้นกว่า สุพรรณบุรีนะครับปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย ลำจะสั้นกว่า สุพรรณบุรีห้าศูนย์ นี่เป็นสีสำโรงหนึ่งนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับตรงนี้ ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อด้อย ของสีสำโรงนะครับ ท่านจะเห็นนะครับนี่นะครับ ข้อของเขาจะกิ่ว นะครับจะปอกยากหน่อย นะครับแต่ว่า ข้อดีของเขานะครับ ข้อดีของสีสำโรง เดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับ ข้อดีของสีสำโรงก็คือ กาบของเขานี่นะครับพอลำเขาแก่แล้วเขาจะสลัดกาบทิ้ง นี่นะครับ พอเขาแก่แล้วเขาจะสลัดกาบ และที่เด่นที่สุดนะครับ นี่นะครับ ท่านลองดู ที่เด่นที่สุดของสีสำโรงก็คือ นี่นะครับ จะไม่มีลำที่ล้มเลยนะครับเขาจะตั้งเป็นแนวยาว ตลอดนะครับไม่เกิดไม่ล้มเลยสักลำเดียวนะครับ ลำพังของเขาเองไม่ล้มนอกจากจะมี หนูมากัดมาแทะนะครับถึงจะล้ม นี่คือข้อดีของสีสำโรงนะครับ น้าแดนก็เลยมาตัดสองอย่างนะครับ ซึ่งจะเอาไปผสมกัน เพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่เหมาะสมนะครับ นี่นะครับ ตัดก็ต้องตัดให้จำดินเหมือนกันนะครับ ให้สุดถึงดินเลยนะครับเพื่อที่จะรักษาตอไว้นะครับ ให้ได้หลายๆปี นะครับ ข้อเด่นที่สุดของสีสำโรงก็คือ ต้นไม่ล้มเลยสักต้นเดียวนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมา ดูข้อ ข้อดีข้อเสียของอ้อย สีสำโรงนะครับ นี่นะครับแต่ว่า ความหวานของเขา จะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็มีความหอม ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับเป็นอ้อยที่มีความหอมนุ่ม ลูกค้าก็ชอบนะครับพันธุ์นี้ ถ้ายิ่ง เอาไปผสมกับอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ อ้อยก็จะมีความหวานที่พอเหมาะ กลมกล่อมนะครับลูกค้าชอบมากนะครับ ลูกค้าจะชอบมากสำหรับอ้อย สุพรรณบุรีกับสีสำโรงนี่นะครับถ้าเอาไปผสมกัน ลูกค้าซื้อแล้วก็ต้องกลับมาซื้ออีกนะครับ เพราะว่าความหอมอร่อย นะครับก็ต้องกลับมาซื้ออีก ก็เลยเผื่อ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะขายน้ำอ้อยสด เหมือนน้าแดนนะครับ ก็อ้อยสองสายพันธุ์นี้ก็ถือว่าปลูกได้เลยนะครับ จะมีความหวานหอมที่กลมกล่อม นะครับถ้าสองสายพันธุ์นี้ แล้วเวลาขาย ถ้ามีคู่แข่งนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะสู้ใครไม่ได้สู้ได้แน่นอนนะครับ สู้ได้แน่นอนถ้ามีคู่แข่งมา สำหรับอ้อยสองสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ ลูกค้าติดใจ นะครับลูกค้าติดใจก็มาซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปเอาไปขึ้นรถนะครับ